เมื่อพูดถึงทะเลใกล้กรุงเทพ จังหวัดชลบุรีจะต้องเป็นจุดหมายการเดินทางของใครหลายๆคน และทริปนี้เรามาอยู่กันที่บางแสนศรีราชา สองวันหนึ่งคืน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเจนอีกแล้วเนาะแล้ววันนี้เรามาเที่ยวใกล้กรุงเทพกันแล้วก็เป็นจังหวัดยอดฮิตเลยก็คือชลบุรีก็คือจะมาในโซนของบางแสนแล้วก็ศรีราชา เราถึงที่แรกแล้วแหละก็คือเป็นสำนักสงฆ์เขาพระครูอันนี้เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากแล้วก็มีจุดให้เราได้แบบกราบไหว้เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงบ้างไป
ก็สำหรับการเดินทางมาที่สำนักสงฆ์เขาพระครูเนี่ยจะต้องขึ้นเขามาเล็กน้อย การเดินทางก็ไม่ได้ยาก และขึ้นมาแล้วคือคุ้มสุดๆเลย มาถึงแล้วก็ต้องมาไหว้หลวงพ่อทันใจ ขอพรได้ดั่งใจหวัง และต่อด้วยพระอุปคุตช่วยเสริมโชคลาภกันรัวๆ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันดีกว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของศรีราชาเลยก็ว่าได้คือข้างบนแบบกว้างมากจะมีมุมนี้ที่เป็นพญานาคชมเมืองเนาะแล้วก็ตรงนี้เขาจะไว้ดูวิวกันส่วนตรงนี้เป็นพระพุทธลีลานาคบารมีเนาะองค์ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก ทุกคนอันนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงจุดชมวิวแล้วนี่เลยพญานาคชมเมืองที่บอกอันนี้ก็คือจะเป็นลูกแก้วเป็นลูกแก้วแบบข้างในเห็นวิวเมืองแบบกลับหัวเมื่อกี้ที่อ่านมาเขาบอกว่าเราสามารถขอพรกับลูกแก้วได้พอขอพรเสร็จเราก็แบบ ลูบๆอธิษฐานได้เลยมาเที่ยวได้ทั้งวิวสวยแล้วก็ได้บุญด้วย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเราก็เลยจะมาหาข้าวกินกันหน่อย อันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านหน้าต่างเขียวแล้วก็คือเดินทางจากสำนักสงฆ์เขาพระครูมาเพียงแค่สิบห้านาที พื้นที่อันเนี้ยร่มรื่นมากแล้วก็เขาจะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือนี่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ชื่อเยาวภา แล้วก็มีข้างหลังอันนี้ของเราก็คือเป็นร้านอาหารเรียกว่ามาที่เดียวเรามากินอาหารคาวแล้วก็ต่อด้วยคาเฟ่ได้เลย บรรยากาศข้างในคือร่มรื่นมาก จะพาเข้าไปดูข้างในร้านกันดีกว่า ก่อนที่จะไปกินข้าวที่นี่เขามีกิจกรรมด้วยแล้วคือแบบพื้นที่กว้างมากเหมือนข้างหลังตรงนี้เขาก็คือมีเป็นสวนต่างๆแล้วก็มีเส้นทางจักรยานให้ปั่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานก่อนนี่จักรยานตรงนู้น เดี๋ยวไปปั่นจักรยานกัน เอาจริงๆแนะนำถ้าใครจะมาปั่น <laughs> มากันหลายๆคนก็ดีอย่างที่เขาบอกมันสามัคคีอะมันมากันแค่สองคนมันจะปั่นแบบยากนิดนึง ปั่นครบรอบหนึ่งแล้ว สนุกมากจริงๆสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ก็คือที่เนี่ยถ้าใครมาที่นี่ก็คือกิจกรรมเยอะมาก มีปั่นจักรยาน มีให้อาหารพวกแบบสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆ แล้วก็ถ้าใครอยากปั่นจักรยานแบบเมื่อกี้ที่เราปั่นกันเนาะ ก็คือมันรอบละ แปดสิบ บาท แต่ถ้าใครกดติดตามให้กับเพจสวนเยาวภาออร์แกนิก อันนี้ก็คือได้ปั่นฟรีเลยเอออย่าลืมไปติดตาม แล้วก็ลองมาเล่นสนุกๆแบบนี้ด้วยกัน ไปดูกันว่าเดี๋ยวมันมีอะไรบ้าง เรามาถึงโซนให้อาหารเต่าแล้วล่ะ จริงๆมันก็คืออยู่หน้าร้านอาหาร
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชื่อร้านถึงเป็นหน้าต่างเขียว เพราะว่าบ้านของเจ้าของคนเก่าเนี่ยมีหน้าต่างสีเขียวอยู่ พอมาทำเป็นร้านอาหารก็เลยตั้งชื่อว่าหน้าต่างเขียว บวกกับบรรยากาศรอบๆที่มีต้นไม้เยอะทำให้ชื่อหน้าต่างเขียวเนี่ยเหมาะกับตัวร้านมากๆ
เย้ทุกคนอาหารมาเสิร์ฟแล้วเป็นไง คือแบบจัดเต็มมาก ก็ส่วนใหญ่อาหารที่นี่ของเขาจะเป็นผักออร์แกนิกเนาะก็คือทางร้านปลูกเองแล้วก็เอามาทำเองเลย เมนูที่เราสั่งมาอันแรกเลยก็คือเป็นแบบยำยกสวนเยาวภาเนาะก็มีหมกท้องปลาแซลมอนสลัดข้าวโพดย่าง แล้วก็อันนี้แกงแรกแย้ม แล้วก็มีเป็นไก่อบโอ่งอันนี้เป็นผัดเผ็ดปลาคังเออแล้วอันนี้ก็คือเป็นน้ำพริกปลาทูทุกเมนูน่ากินมากส่วนใครที่อยากดื่มน้ำนี่คอมบูชารักสุขภาพสุดๆ ก็อย่าลืมสั่งเมนูนี้กันด้วย อยากกินแล้ว เดี๋ยวเราไปกินแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าเนาะขี้โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้ว มาศรีราชาเราก็ต้องมาพักที่พักแบบสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งโรงแรมของเราในคืนนี้เราชื่อว่าคุเรทาเกโซอันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่แบบญี่ปุ่นแบบแท้ๆอ่ะมันมีสาขาที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นสาขาใหญ่แล้วเขาก็มาเปิดที่นี่กลางเมืองศรีราชาเขาบอกว่าเป็นที่เดียวเท่านั้นที่แบบเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง こんにちは皆さん โอเคทุกคนนี่เป็นยังไงเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรปะเราชอบตรงที่เขามีให้ใส่ยูคาตะด้วย ถ้าเรามาพักที่โรงแรมนี้เขาจะมียูคาตะให้แต่งด้วยเนาะซึ่งมันจะอยู่ในแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจยูคาตะคือเราสามารถแบบจ่ายค่าห้องเซ็ตอาหารเช้า afternoon tea รวมถึงนี่เลยยูคาตะน่ารักมากแล้วคือที่นี่เขามีหลายแบบมากทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีแบบเด็กก็มีเนาะเขาก็แบบมีเครื่องเตรียมให้พร้อมอย่างเงี้ยน่ารักมากเดี๋ยวไปนั่งจิบชาเซต afternoon tea กันดีกว่า ตามไปดูกันเนาะว่าเป็นยังไง มันน่ารักมากๆ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนห้องแล้วเนาะก็คือห้องที่เราจองในคืนนี้เป็นห้องทาทามิรูมก็คือห้องกว้างมากเนาะมีห้องน้ำแล้วก็มีเตียงเตียงใหญ่มากน่านอนมากแล้วก็มีโต๊ะทำงานพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยอันนี้ก็คือจะเป็นเซต afternoon tea เนาะอย่างที่บอกไปว่าถ้าใครซื้อมาเป็นแพ็กเกจเนาะเขาก็จะมีเซตนี้ฟรีแล้วก็เราใส่ชุดยูคาตะถ่ายรูปคู่กันคือแบบน่ารักมากๆก็คือเซตเขาก็จะมีสองชั้นเนาะข้างบนก็จะมีเป็นแบบนี้ข้างล่างก็จะเป็นพวกขนมต่างๆน่ากินมากเห็นเราอยากกินเลยหลังจากที่เรากินขนมพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรอบๆโรงแรมกัน
ใครที่มาศรีราชาอยากได้ feel ญี่ปุ่นก็แนะนำให้มานอนที่โรงแรมคุเรทาเกโซได้เลย ในโรงแรมเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องเก้าอี้นวด พร้อมการ์ตูน ฟิตเนส หรือสายถ่ายรูปก็มีห้องสตูดิโอที่เซตธีมญี่ปุ่นมาไว้อย่างน่ารักมากๆ นอกจากนี้รอบๆโรงแรมก็ยังมีมุมถ่ายรูป feel ญี่ปุ่นอีกเพียบ และไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยก็คือการแช่บ่อออนเซ็นร้อนๆ
วันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเราว่าจะไปหาของกินกันเมื่อกี้เปิดหาเหมือนน่าจะมีร้านอยู่แถวโรงแรมเนี่ยแหละชื่อว่าเทียบท่า เดี๋ยวไปหาของกินแล้วก็ไปดูดีกว่าที่นั่นมีอะไรกินกัน ตอนนี้เราถึงร้านอาหารแล้วเนาะก็คือแบบวิวดีมากติดข้างหลังใช่ปะข้างหลังคือทะเลแล้วก็คือร้านติดทะเลเลยแล้วช่วงนี้ตอนเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วบรรยากาศคือชิลจริงๆแล้วก็ร้านชื่อว่าเทียบท่าเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็ไปสั่งอาหารกันดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วเนอะคือบรรยากาศดีมากอยู่ติดริมทะเลแล้วที่สำคัญก็คือเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมากตอนนี้อาจจะแบบเริ่มค่อยๆหลับไปแล้วส่วนเมนูวันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนกับแกล้มหน่อยเนอะอย่างเมนูอันนี้ที่เราสั่งมา <laughs> ชิ้นใหญ่มากดูดิอันนี้ก็คือเป็นบาร์บีคิวหมูเนอะแล้วก็นี่เลยไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟอันนี้น่ากินสุดๆแล้วก็มีอันนี้ปีกไก่คลุกฝุ่นเดี๋ยวเราก็น่าจะนั่งกินแบบชิลๆก่อนที่จะเข้าไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ก็แค่นี้ก็กันบ๊ายบาย โอเค morning ค่ะทุกคน อันนี้เราก็ลงมากินอาหารเช้าข้างล่างเนาะสำหรับเซตอาหารเช้าอันนี้ก็คือจะรวมอยู่ในค่าห้องพักแล้ว อาหารเช้าเราก็จะมีอยู่ สอง แบบสามารถสั่งพนักงานได้เลย ก็คือจะมีเป็นชุดนี้เนาะก็คือเป็นชุดญี่ปุ่น แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือจะเป็นชุดของ American Breakfast ถ้าใครแบบอยากกินชิลๆง่ายๆ ก็มีพวกเป็นบุฟเฟ่ต่างๆเนาะก็จะเป็นพวกขนมปังปิ้งชากาแฟอะไรพวกนี้ จุดที่เราจะกินได้ก็คือจะมีอยู่สองที่ก็คือเป็นข้างล่างแล้วก็บนห้องเนาะส่วนถ้าเป็นข้างล่างอันเนี้ยห้องที่เราอยู่อันเนี้ยจะเป็นห้อง วี ไอ พี ถ้าใครอยากต้องการความเป็นส่วนตัวหน่อยก็สามารถแจ้งพนักงานแล้วก็ขอมากินในห้อง วี ไอ พี แบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจนขอตัวกินก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่สองแล้ว วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่เช็คอินคาเฟ่กันก่อน ที่เราเลือกมาอันนี้ก็คือเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เลย เพิ่งเปิดเมื่อเดือนเมษายนนี้เองเนาะ ก็คือชื่อว่า LOL Cafe อันนี้จะเป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้ง แล้วก็ไฮไลท์ของเขาคือมันชิลมาก มันจะมีแบบที่นั่งริมน้ำแบบในน้ำอ่ะ พาลองไปดูข้างล่างดีกว่า แล้วคือเหมือนที่เนี่ยเขามีขายหลายอย่างมากเลย ถ้าใครอยากมากินน้ำชิลๆหรือว่ากินพวกเค้กเบเกอรี่ก็มี แต่ว่าถ้าอยากกินหนักหน่อยแบบพวกอาหารจานเดียวก็มีเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าตอนนี้มาตอนเที่ยงแดดอาจจะแบบแรงๆนิดนึง โอเคทุกคนได้ที่นั่งแล้วก็อาหารมาเสิร์ฟแล้วเนาะ อันนี้ อย่าง <laughs> ที่บอกส่วนใหญ่ก็แบบมาเที่ยวกินกินนอนนอนแบบนี้แหละ เออ มาเมนูแรกของเราเลย เมนูที่กินได้ตลอดเวลาไก่กรอบเนาะ แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย อันนี้เป็นชีสสติ๊ก อืม แล้วก็นี่เมนูนี้เลยเป็นไฮไลท์ ถ้าใครมาอยากให้สั่ง คือเมนูเป็ดร่อน แล้วก็ข้าวผัดกะเพรา อร่อยชัวร์ๆ ใครสนใจก็สามารถมาได้ บรรยากาศดีมากด้วยเนี่ย นั่งจุ่มเท้าแช่น้ำอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปกินแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวที่ถัดไปกันดีกว่า คราวนี้เที่ยวจริงๆแหละ หลังจากกินมาตลอดทั้งวัน นี่ ตอนนี้เราเข้ามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้ว อันนี้ก็คือเป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งเนาะ ถ้าใครมาชลบุรีก็แนะนำให้มา คือพื้นที่กว้างมาก กว้างขนาดไหนก็คือขับรถหลงมาแล้ว เมื่อกี้คือจริงๆเราควรจอดรถที่โซนหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราเลยมาโซนสอง ส่วนโซนหนึ่งโซนสองเราสามารถดูได้จากอันนี้ มาถึงอ่ะเราต้องซื้อตั๋วก่อน แล้วเขาก็จะให้ใบนี้มา ใบนี้มันก็จะมีเป็นแบบแผนที่เนาะ แผนที่สวนสัตว์ แล้วก็มีรอบการแสดงต่างๆ ถ้าใครอยากเที่ยวก็วางแผนตามนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราวางแผนกันว่าจะไปเช่ารถกอล์ฟแล้วก็เที่ยวทั่วเขาเขียวกัน เดี๋ยวไปดูว่าจะมีน้องสัตว์น่ารักขนาดไหน
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ ดังนั้นการเดินทางในเขาเขียวเนี่ยก็จะมีหลายวิธีด้วยกันเนาะ ก็คือสามารถเดินเท้าด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะเช่ารถกอล์ฟหรือว่าจะขึ้นรถรางก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยยังมีสัตว์มากกว่า สามร้อย ชนิด มีบางจุดที่เราสามารถให้อาหารสัตว์ได้ รวมถึงก็จะมีการแสดงความสามารถพิเศษของสัตว์ แต่ว่าการแสดงความสามารถพิเศษเนี่ยก็จะมีตารางเวลาต่างๆ ดังนั้นใครที่มาก็แนะนำให้เช็ครอบการแสดงไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโชว์น่ารักน่ารักจากสัตว์ด้วย
นี่เมื่อกี้เราไปดูเพนกวินเสร็จแล้วใช่ไหมพาเลเพนกวินน่ารักมาก ใครที่มาสามารถให้อาหารน้องได้ แล้วก็เดินจากเพนกวินมานิดเดียวเท่านั้น เรามาถึงสัตว์ยอดฮิตของนาทีนี้ ใครๆก็ต้องทักทายน้อง ตอนนี้เราอยู่โซนพวกแอฟริกาแล้วเนอะก็คือถ้าเป็นโซนแอฟริกามันก็จะมีพวกยีราฟเสือสิงโต แล้วก็เรากำลังไปดูแรดเมื่อกี้ขับผ่านมาแรดตัวใหญ่มากก็เลยว่าจะเข้าไปดูหน่อย โซนแอฟริกามันก็คือกว้างมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ที่สุดท้ายตอนนี้ไม่มาไม่ได้ท่าช้างบางแสนนั่นเอง คือมันฮิตมาก เชื่อว่านาทีเนี้ยใครๆก็ต้องมา
ปิดทริปกันด้วยร้านนั่งชิลที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อต้นปีนี้ ความพิเศษของที่นี่ก็คืออยู่ติดทะเลเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินแถมมุมถ่ายรูปสวยๆอ่ะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ใครที่มาเนี่ยก็จะแนะนำให้นั่งโซน sand ที่เป็นที่นั่งริมทะเลนะ อันเนี้ยชิลมาก และอีกโซนก็คือเป็นโซน pool ที่นั่งกลางสระว่ายน้ำบอกเลยว่าความชิลอ่ะเอาไปสิบเต็มสิบ
ตอนนี้เราเข้ามานั่งในร้านแล้วนะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ มาถึงตั้งแต่ร้านเปิดฟ้าสว่างทำไมตอนนี้มืดแล้ว เพราะว่าเรามัวแต่เดินถ่ายรูป ก็คือในร้านเขามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ส่วนสไตล์ร้านเนอะมันก็จะเป็น feel แบบเป็นร้านอาหารกึ่งบาร์ที่อยู่ริมทะเล ก็คือบรรยากาศชิลมาก มีลมแบบพัดมาตลอด ที่สำคัญก็คือเขามีดีเจ ดีเจเขาเปิดตั้งแต่ร้านเปิดจนถึงเที่ยงคืนเลย เรียกว่าแบบนั่งชิลกันได้ยาวๆ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารของเราดีกว่า ที่เขาแนะนำเนอะก็คือจะมีอันนี้เลยเป็นแกงฮังเล แล้วก็มีเป็นออเดิร์ฟเมือง ไก่นึ่งพริกแกง แล้วก็เป็นยำวุ้นเส้นโบราณสี่เมนูนี้ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะสั่งอะไรก็สั่งตามนี้ได้เลย แล้วก็เครื่องดื่มอันนี้ของเรานี่ห้ามพลาดเลยเนอะก็คือแสงสว่างอย่างที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วมาท่าช้างก็ต้องสั่งแสงสว่าง เป็นเมนู signature ของเขาเลย แต่เมนูนี้เขาจะขายหลังสี่ทุ่มเท่านั้น เนอะเพราะฉะนั้นอยู่ยาวๆ ยันสี่ทุ่มรับรองได้กินเมนูนี้ชัวร์ๆและอีกเมนูหนึ่งก็คืออันนี้เลยเป็นช้างใจร้าย อันนี้ก็เป็นอีกเมนูที่เขาแนะนำก็มีครบและทั้งของคาวเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราน่าจะขอตัวกินแล้วก็จัดเต็มกับคืนนี้ก่อนดีกว่า ส่วนทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตาม tripgether กันด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย